ที่ดินพร้อมสร้างบ้านไม้ล้อมเพียบ ราคาเพียงตารางวาละ 1,725 บาทเท่านั้นเอง รีบๆมาจับมาจองกันค่ะ ตอนนี้เจ้าของลดราคาจากราคาไร่ละเป็นล้านเหลือเพียงไร่ละ 690,000 บาท ถูกเวอร์แบบนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วรีบมาดูกัน ห่างจากน้ำตกวังบ่อเพียงแค่ 700 เมตร เท่านั้นเองที่นี่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีจ้า สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลย ซึ่งช่องของเราไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้โอมาอยู่ที่สวนต้นไม้ปราจีนบุรี ตรงนี้ขายราคาถูกเวอร์มากๆเลย จากราคาไร่ละเป็นล้านนะตอนนี้เจ้าของอยากขายมากๆ จะซื้อ1ไร่ก็ได้ จะซื้อ2ไร่ก็ได้ อยากซื้อแบบไหนรีบมาดูเลย แต่ที่แน่ๆ ราคาเพียงตารางวาละ 1,725 บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจต้องรีบนะคะ เรามีจำนวนจำกัดค่ะ ที่ดินสวยๆ พร้อมสร้างบ้านได้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ แปลง A1 ถึง A6 มีอยู่ 6 แปลงเนาะ 6 แปลงในเนื้อที่ 2 ไร่ 1 แปลง แล้วก็ 1 ไร่ 1 ไร่ 1 งาน แล้วก็ 1 ไร่ 2 งานนะคะ นี่คือถนนสาธารณะด้านหน้า แต่ด้วยตรงเนี้ยคนเข้าออกน้อยมากๆนะคะ ซึ่งข้างหลังก็จะมีทางเข้าอีกทางหนึ่ง มันก็เลยทำให้การเข้าออกตรงนี้ หญ้าจะรกๆนิดนึง ด้วยตอนนี้ฝนตกหนักมากๆ สิ่งหนึ่งที่ที่ดินแปลงนี้โอคิดว่าเหมาะสำหรับหลายๆท่านหรือว่านักลงทุนมากๆ คือวังบ่อห่างจากที่ดินเราแค่ 700 เมตร แล้วต้นไม้ล้อมเยอะมากๆเลยตรงนี้ใครซื้อเนี่ยถือว่าคุ้มค่าเลยนะ แค่ขุดต้นไม้ขายเนี่ยเราได้เงินเป็นแสนแล้ว ทุกคนไม่เชื่อรีบมาดูกันเลย เรามีอยู่ตอนนี้แปลง A1 เนี่ยซึ่งเป็นแปลงที่ไฮไลท์ที่สุดเลย เนื้อที่ 2 ไร่ไร่ละ 800,000 บาท 2 ไร่ก็ 1.6 ล้าน ต่อไปคือ A2 A3 A4 เนี่ยเนื้อที่ 1 ไร่ราคาไร่ละ 690,000 บาท โอขอแนะนำนะ ตอนนี้มีอยู่ 2-3 แปลงที่โอรู้สึกว่าสำหรับโอนะ คือโอเห็นที่ดินเยอะมากๆ ตรงนี้คุ้มค่ามากๆเลยนี่ อย่างแปลงนี้อยู่ในตำแหน่งประมาณแปลง A3 ต้นกันเก่าเยอะมากๆเลยทุกคน ตรงเนี้ยคือถ้าเราซื้อเสร็จล้อมไม้ขายได้เป็นแสนแล้ว ในราคาตอนนี้คือเลือกแปลงไหนก็ได้ ราคาไร่ละ 690,000 บาท รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยค่ะทุกคน ที่ดินรูปแปลงสวยโฉนดคุดแดง พร้อมโอนให้กับทุกท่านเลยนะคะ ที่นี่คือตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ใครที่จะมาจากฟิวเจอร์พาร์คห่างกันแค่100 กว่าโลเองค่ะทุกคน สนใจรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกัน ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปชมก่อน ราคาเริ่มต้นตารางวาละ 1,725 บาท สูงสุดคือ 2,000 บาทต่อ 1 ตารางวา หรือว่าไร่ละ 800,000 บาทปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแล้ว ทุกคนค่ะตอนนี้โอพร้อมจะพาชม ที่ดินแปลงนี้ แปลงนั้น แปลงนู้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 9 แปลงค่ะ ราคาถูกมาก กลับมาใหม่ใช้ไรกว่าเดิม แปลงนี้เราเคยขายแต่ราคาไม่ใช่ราคานี้นะ แพงกว่านี้เยอะนะตอนนี้เจ้าของลดราคาลงมาแล้วนะคะ เหลือเพียงตารางวาละ 1,725 บาท หรือว่าไร่ละ 690,000 บาท ที่ดินพร้อมสร้างบ้านทุกแปลงตรงนี้น้ำไม่ท่วม ที่นี่ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ห่างจากน้ำตกวังบ่อเพียง 700 เมตรเท่านั้นเอง นี่คือทางสาธารณะทางหลวงที่เราจะไปน้ำตกวังบ่อ จากตรงเนี้ยไปเลย 700 เมตรถึงน้ำตก ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนมาเที่ยว โดยเฉพาะวันหยุดเนี่ยเยอะมากๆร้านที่ดินของเราแปลงที่ 1 ตรงนี้จะเรียกว่าเป็นแปลง A1 คือติดถนนตรงนี้เลย ฉะนั้นแปลงนี้ถ้าเราซื้อแล้วเราทำอะไรได้บ้าง คือทำได้เยอะแยะมากมายเลยทุกคน อย่างแปลงนี้ราคาไร่ละ 800,000 บาทเนื้อที่ 2 ไร่นะคะ เนื้อที่ 2 ไร่ตรงนี้เจ้าของปลูกต้นไม้ไว้เรียบร้อย ใครที่มาสนใจมาซื้อ ทุกคนสามารถที่จะมาทำธุรกิจได้ เก็งกำไรได้ ทำการค้าได้ จะเปิดร้านอาหาร คาเฟ่ รีสอร์ท พูลวิลล่า โฮมสเตย์ ได้หมดเลย หรือสถานที่แคมปิ้งก็ดี ตรงนี้มองเห็นวิวเขาสวยมากๆเลย และแปลงนี้เป็นแปลง A1 ซึ่งจะติดถนน 2 ด้าน อันนี้คือถนนด้านข้าง เนื้อที่ 2 ไร่ราคาไร่ละ 800,000 บาท แปลงแรกนะ แปลงต่อไปคือราคาไร่ละ 690,000 บาท ตรงนี้ 600,000 บาทก็คือเฉลี่ยตกตารางวาละ 2,000 บาท แปลงต่อไปคือ 1,725 บาท น้ำประปาพร้อม แปลงแรกทุกอย่างดีหมด ไฟฟ้าพร้อม มีเพื่อนบ้านล้อมรอบเดินทางเข้าออกคือสะดวกสบาย แล้วก็ใกล้น้ำตก เป็นจุดไฮไลท์ เป็นจุดเด่นเลยแปลงนี้ ที่นี่เรามีอยู่ 9 แปลงนะคะ และมีแปลงสุดท้ายที่สวยเว่อร์เลย นั่นก็คือจะเป็นแปลงนะคะ ติดกับอ่างเก็บน้ำด้านท้าย ทุกคนเห็นแค่นี้ก็จะแบบว้าวแล้วนะ เจ้าของปลูกต้นไม้แล้วก็คอยดูแลรดน้ำเต็มไปหมดเลย ไม้ทั้งหมดนี้เป็นไม้ล้อม เราสามารถที่จะล้อมขายได้ ต้นหนึ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ย ต่ำๆคือ500 1,000 2,000 3,000 ยังไปถึงนู่นน่ะหลักหลายหลายหมื่นก็มี อย่างต้นกังเกาเวิร์กนั้นนะใครได้แปลงนั้นไปถือว่าโชคดีมาก อยู่ในตำแหน่งประมาณแปลง A3 A3 A4 ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมเรื่อยๆ ที่ดินของเราเนื้อที่ทั้งหมดอะประมาณ1ไร่ สูงสุดคือ2ไร่ แปลงใหญ่ตรงเนี้ยคือ2ไร่นะคะนี่ สนใจรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของเลย ห่างจากถนนสุวรรณสอนเก่าเพียง 4.8 กิโลเมตร ห่างจาก วงเวียนนเรศวร 14 กิโลเมตร ห่างจากทางขึ้นเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ 18 กิโลเมตร ที่ดินรูปแปลงสวย เหมือนท่ามกลางหุบเขาเลยอะแล้วถนนเส้นนี้ถนนไม่ตันนะ เจ้าของเจาะถนนไว้นู่นทะลุไปถึงท้ายแปลงได้เลย นะคะ ใครสนใจรีบมาดูเลยค่ะทุกคน ที่ดินสวยราคาถูกต้นไม้เยอะบรรยากาศดี ยิ่งโดยเฉพาะหน้าหนาวตอนนี้นะคะ ใครที่ได้มาครอบครองถือว่า เรามีที่ท่องเที่ยวที่แคมปิ้งส่วนตัวแล้วอะ แปลงตรงนี้นะคะ A1 คือจุดสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ เนื้อที่2ไร่ นี่เลย โอตั้งใจพาทุกท่านชมเวลานี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้โอเคยมารีวิว ตอนช่วงกลางวันแดดเปรี้ยงๆเลย เนี่ยค่ะ2ไร่ ลักษณะรูปแปลงคือสวยจึ้งมากๆเลยค่ะทุกคน สวยจริงๆนะคะ นี่คือแปลง A2 เนื้อที่1ไร่ 690,000 บาท มีต้นไม้ที่ปลูกไว้เต็มไปหมดเลย มีทั้งไม้พยุง มีทั้งไม้ยางนา มะนาว ผลผลิตที่กินได้ กล้วยนะคะ คือเต็มเลย นี่เลยค่ะ ที่นี่นะคะทุกคน ถ้าเราซื้อแล้วเราทำอะไรได้บ้าง ทำได้มากมายเลยนะ จะเปิดร้านอาหารก็ได้ บ้านพักอาศัยยามแบบวัยเกษียณของเราก็ได้ นะคะ ที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินผืนใหญ่ แต่ว่าเจ้าของก็คือแบ่งขายแปลงเล็กแปลงน้อยอย่างแปลง A1 ที่โอพาดูนะ A1 เนื้อที่2ไร่ ราคา 1,600,000 บาท A2 A3 A4 เนื้อที่1ไร่เท่ากันหมดเลย ราคา 690,000 บาท A5 เนื้อที่1ไร่1งาน ราคา 862,500 บาท A6 1ไร่2งาน ราคายกแปลงคือ 1,035,000 บาท ต่อไปคือจะเป็นแปลง B อีกโซนหนึ่งเราแยกไว้ติดกับฝั่งอ่างเก็บน้ำ เนื้อที่2ไร่ อ่างเก็บน้ำเนื้อที่2ไร่ ราคาคือไร่ละ 690,000 บาท เป็นเงิน 1,380,000 บาท B2 B3 1ไร่1ไร่เท่ากัน 690,000 บาท ชอบแปลงไหนใช่แปลงไหน ทุกคนรีบมาจับมาจองเลย ราคาของเราเริ่มต้นตารางวาละ 1,725 บาท ถึง 2,000 บาท อันนี้คือเป็นแปลง A3 A3 เนี่ยโอแนะนำเลยทุกคน ต้นไม้แบบต้นกันเกาต้นหนึ่งราคามูลค่าเป็นหมื่นเลยนะ จุกๆเลยหลายสิบต้นอยู่ตรงนี้มีห้องน้ำมีที่พักแล้วนะคะ ที่พักแบบ outdoor นะไม่ได้แบบเป็นบ้านเป็นอะไร นี่เลยเห็นไหม คือทุกแปลงก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละทุกคนไปเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ด้านท้ายแปลง คือฝั่ง B1 ซึ่งฝั่งที่ติดกับอ่างเก็บน้ำตรงนี้อยู่ในชุมชนนะ เดินทางเข้าออกคือสะดวกสบายมากๆ ห่างจากน้ำตกวังบ่อ 700 เมตรนะคะ หรือว่าเราจะมาจากวัดศรีลาเจริญ ห่างกัน 1.5 กิโลเมตร ห่างจากวัดทุ่งยาว ปราจีนบุรีประมาณ 3.1 กิโลเมตร โรงเรียนวัดทุ่งยาว 2.1 กิโลเมตร องค์การบริหารส่วนตำบล โนนห้อม 4.6 กิโลเมตรนะคะนี่ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 5.1 กิโลเมตร ปตท.ดงขี้เหล็ก 5.5 กิโลเมตรนะคะ ตลาดปิงพลาซ่า 8.1 กิโลเมตร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลห้วยเกษียณ 8.3 กิโลเมตรเองค่ะทุกคน ตลาดต้องชมวงเวียน 13 กิโลเมตร น้ำตกเขาอีโต้ 13 กิโลเมตร สถานีตำรวจชุมชนบ้านพระ 16 กิโลเมตรนะคะ คือเป็นที่ที่เดินทางเข้าออกสะดวก สบายมากๆเลยทุกคน ตรงนี้คือเป็นแปลงนะคะ A6 เนื้อที่1ไร่2งานนี่เลยค่ะ มันก็มีความโดดเด่นแต่ละแปลงที่ ไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่นะคะนี่ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านท้ายนะคะ ของแปลง B1 B2 B3 โซน A ก็จะจบอยู่ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม ราคาเริ่มต้นไร่ละ 690,000 บาท หรือว่าตารางวาละ 1,725 บาท ที่นี่ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีไปชมด้านท้ายแปลงกันค่ะ ทุกคนไปกันเลย ทุกคนค่ะ ด้านท้ายหรือว่าแปลงตำแหน่งนะคะ B1 ทุกคนฟังเสียงนะ โอตั้งใจมากๆเลยที่จะพาชมเวลานี้ เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นบรรยากาศสุดฟินแล้วก็น่าอยู่มากๆ มีเพื่อนบ้านข้างเคียงกับเรา อ่างเก็บน้ำอยู่ข้างหน้าค่ะ แปลง B1 นี่เลยค่ะ ราคาเท่ากัน มองเห็นวิวนะ ถ้าเราสร้างบ้านสูงๆนี้สวยเลิศเลย มีต้นไม้ใหญ่อยู่เยอะมาก มีต้นมะขามด้วย อันนี้ทางที่โอเดินมา ที่โอพาดูไปตอนแรกเลยเนาะ A1 ถึง A6 นู่นอยู่นู่นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะย้อนกลับไปนะ จะพาไปชมแปลง B2 กับ B3 ตอนนี้โอเดินเข้ามาอยู่ตรงนี้แหละ ถนนสาธารณะ แปลง B1 นี่คืออ่างเก็บน้ำ ตรงนี้ก็มีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะทุกคน มีไฟฟ้าเข้าถึงแล้ว พร้อมที่จะเข้ามาลงสิ่งปลูกสร้างหรือว่าพัฒนาต่างๆได้เลยนะคะนี่ หมาก็จะเห่าคนสวยนะ ทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะคะ นี่เลยค่ะ วิวเขาสวยมาก แล้วแปลงนี้ถ้าใครแบบว่าได้มาซื้อได้มาอยู่นะ ทุกคนจะเห็นถึงสภาพบรรยากาศความเป็นธรรมชาติแบบ 100% เลย มิเตอร์ไฟอยู่หน้าแปลงเราเรียบร้อยแล้ว มีต้นไม้เยอะแล้วก็มองเห็นวิวเขา เต็มไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูอ่างเก็บน้ำก่อน นี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากน้ำตกวังบ่อเพียงแค่ 700 เมตรเท่านั้นเองนะคะนี่ ตรงนั้นน่ะหมาเห่าเพราะว่า มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ตรงนี้ใกล้ๆมีบ้านพักอาศัย มีเด็กมีผู้ใหญ่อยู่เต็มเลยนี่เลยค่ะ ที่ดินสวยๆนะคะ ทุกคนนี่คือแปลง A1 นะคะ ตรงนี้ทุกคนเข้าไปดูราคาใต้คลิปได้เลยนะ ราคาไร่ละ 690,000 บาทเท่ากันเลย นี่เลยค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปชมแปลง B2 แล้วก็ B3 เนาะ B1 ก็จะเป็นประมาณนี้ติดถนน สามารถขับรถวนออกได้นะ วนออกอีกเส้นทางหนึ่งได้นะคะไปเดี๋ยวจะพาไปชมแปลง B2 กับ B3 กันไปกันค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ในตำแหน่งแปลง B2 กับ B3 นะคะ นี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบพื้นที่โล่งๆนิดนึง ถ้าใครอยากได้แปลง B2 B3 โอขอแนะนำนะ เพราะว่าวิวเขาชัดๆเด่นๆแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ ถือว่าเป็นที่ดินที่สวย มากๆเลยนะคะนี่ A1 ก็คือโอพาชมไปแล้วส่วนด้านหน้าเนาะแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งอยู่ตรงนู้นตามผังเลยนะคะ มีต้นไม้เล็กต้นไม้น้อยต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ สนใจรีบมาจับมาจองกันนะ ที่นี่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีที่ดินสวยๆราคาไร่ละ 690,000 บาท พร้อมค่าโอนและภาษี แล้วก็พร้อมสร้างบ้านได้เลยนะคะ ตรงนี้โอพาชมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่างเก็บน้ำสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุบุจุบุ โดยรวมของที่ดินทั้ง 9 แปลงตรงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ